แม่โตเอนตัวพิงกำแพงหยาบกร้านที่เต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา และเรื่องราวที่มองไม่เห็นในย่านเก่าแก่ของมาดริด กลิ่นอายของเครื่องเทศจากร้านอันเล็ก ผสมปนแบบกลิ่นสีสเปรย์ที่ยังไม่แห้งดี เสียงดนตรีจังหวะเร้าใจดังมาจากอพาร์ตเมนต์ชั้นบน ผสมกับเสียงผู้คนพูดคุยกันด้วยภาษาที่หลากหลาย เขาใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไปบนเส้นสายที่เพิ่งบรรจงวาดลงไปบนผนัง ภาพกราฟฟิตีขนาดใหญ่ ที่บอกเล่าเรื่องราวของมือที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ แต่กลับชูพู่กันขึ้นฟ้าอย่างท้าทาย ดวงตาของมาเตโอวัย ยี่สิบสอง ปี ใช้แววเหนื่อยล้า แต่ก็มีความมุ่งมั่นบางอย่างซ่อนอยู่ ภายใต้ความเปราะบาง เขาไม่เหมือนผู้พิพากษาในชุดสูทเนี้ยที่เรื่องเล่าขานกันใน อีกซีกโลกมาเตโอไม่มีอำนาจ ไม่มีเส้นสาย มีเพียงพรสวรรค์และผนังเมืองเป็นผืนผ้าในการต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม ที่เขาและคนในย่านนี้ต้องเผชิญทุกวัน ย่านนี้คือบ้านของผู้อพยพคนยากจน และศิลปินข้างถนน อย่างเขาเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและวัฒนธรรม แต่ก็เป็นเป้าหมายของการตรวจตราที่เข้มงวดและอคติจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะสารวัตรอดัวเดวากัตส์ชายผิวขาววัยกลางคน ที่มักปรากฏตัวในชุดเครื่องแบบที่ดูเนียบไร้ที่ติดวงตาของเขาเย็นชา และเต็มไปด้วยความเหยียดหยามทุกครั้งที่มองมายังผู้คนในย่านนี้สำหรับวากัสคนเหล่านี้ คือปัญหาคือความสกปรกที่ต้องถูกกวาดล้าง และมาเตโอศิลปินผู้ใช้ผนังเมืองเป็นปากเสียง ก็คือหนึ่งในปัญหาที่ต้องถูกจัดการอย่างเร่งด่วน ภาพกราฟฟิตีรูปมือกับพู่กัน กลายเป็นที่พูดถึงในหมู่ชาวบ้านอย่างรวดเร็ว บางคนยิ้ม บางคนพยักหน้าเข้าใจในความหมายที่ซ่อนอยู่ แต่สำหรับสารวัตรวากัส มันคือการประกาศสงครามเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่มาเตโอกำลังเก็บอุปกรณ์วากัส ก็ปรากฏตัวพร้อมลูกน้องสองสามคน เขามองภาพวาดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจ แกเป็นคนทำใช่ไหม ไอ้หนู เอ็ม เสียงของวากัสเย็นยะเยือก และแฝงด้วยอำนาจ มาโตเงยหน้าขึ้นมองเช้า เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่พยักหน้าเบา นี่มันการทำลายทรัพย์สินสาธารณะ รู้ไหมว่าต้องโดนอะไร วากัสก้าวเข้ามาใกล้ มาโตสัมผัสได้ถึงกลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ตัดกับกลิ่นอับชื้นของตรอก มันคือศิลปะ มาโตตอบเสียงเรียบ มันคือเสียงของพวกเรา วากัสหัวเราะในลำคอ เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูน่ารังเกียจ ศิลปะงั้นเหรอ วากัสก้าวเข้ามาใกล้มาโตสัมผัสได้ถึงกลิ่นน้ำหอมรากแห้งที่ตัดกับกลิ่นอับชื้นของตรอก มันคือศิลปะมาเตโอตอบเสียงเรียบ มันคือเสียงของพวกเรา วากัสหัวเราะในลำคอเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูน่ารังเกียจ นี่มันก็แค่รอยเปื้อนสกปรกที่พวกแกพยายามจะทำให้ดูมีความหมาย เขาหันไปสั่งลูกน้อง จับมันไปแจ้งข้อหาทำลายทรัพย์สินสาธารณะ และดูซิว่ามีอะไรผิดกฎหมายซ่อนอยู่บ้าง ก่อนที่ลูกน้องของวากัสจะเข้ามาถึงตัว มาโตตัดสินใจวิ่งหนี เขาไม่สามารถถูกจับได้ ตอนนี้เขาไม่มีเงินประกัน ไม่มีทนายและรู้ดีว่าเข้าไปอยู่ในมือของวากัส เขาจะต้องเจออะไรบ้าง กาเซีย เพื่อนของเขาเคยเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับการถูกซ้อมและถูกยัดข้อหาปลอมมัน มาโตวิ่งเข้าไปไปนั่นเขาวงกตของตรอกซอกซอยที่เขาคุ้นเคย เสียงฝีเท้าของตำรวจดังไล่หลัง มาเขาได้ยินเสียงวากัสสั่งให้จับวนสั่งให้จับเป็นให้ได้ มาโตหลบเข้าไปไปซอกเล็กๆ ระหว่างอาคารเก่าสองหลัง หัวใจเต้นรัว เขาได้ยินเสียงตำรวจวิ่งผ่านไป เขาซ่อนตัวอยู่นานจนแน่ใจว่าปลอดภัยแล้ว จึงค่อยคลานออกมาเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นและหยากไย่เขาไม่ได้เอาอะไรมาเลย นอกจาก สมุดลังเล็กนี่ที่เขาซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกง เขาต้องหาที่ปลอดภัยและคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป เขาไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน และตอนนี้กำลังถูกตามล่า มาเตโออาใช้เวลาสองสามวันหลบซ่อนตัวอยู่ในย่านนั้น นี่มันแค่รอยเปื้อนสกปรกที่พวกแกพยายามจะทำให้ดูมีความหมาย เขาหันไปสั่งลูกน้อง จับมันไป แจ้งข้อหาทำลายทรัพย์สินสาธารณะ และดูซิว่ามีอะไรผิดกฎหมายซ่อนอยู่บ้าง ก่อนที่ลูกน้องของวากัสจะเข้ามาถึงตัวมาเตโอตัดสินใจวิ่งหนี เขาไม่สามารถถูกจับได้ ตอนนี้เขาไม่มีเงินประกัน ไม่มีทนาย และรู้ดีว่าถ้าเข้าไปอยู่ในมือของวากัส เขาจะต้องเจออะไรบ้าง กาเซียเพื่อนของเคยเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับการถูกซ้อม และถูกยัดข้อหาปลอมป้อม มาโตวิ่งเข้าไปในเขาวงกตของตรอกซอกซอยที่เขาคุ้นเคย เสียงฝีเท้าของตำรวจดังไล่หลัง มาเขาได้ยินเสียงวากัสตะโกนสั่งให้จับเป็นให้ได้ มาโตหลบเข้าไปในซอกเล็กเต้นระหว่างอาคารเก่าสองหลัง หัวใจเต้นรัว เขาได้ยินเสียงตำรวจวิ่งผ่านไป เขาซ่อนตัวอยู่นานจนแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วจึงค่อยคลานออกมา เสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นและหยากไย่เขาไม่ได้เอาอะไรมาเลย นอกจากสมุดร่างเล็กเยะอาศัยซอกหลืบที่ผู้คนไม่ค่อยผ่านมาที่พักพิงพิง เขาอดอยากและหวาดกลัว ในสมุดร่างเล็กๆนั้น เขายังคงวาดภาพ ภาพที่บอกเรื่องราวของมือที่ถูกล่ามโซ่ ภาพใบหน้าของสารวัตรวากัสที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยาม และภาพของตรอกซอกซอยที่กลายเป็นสนามล่าเขาใช้ดินสอที่หักคาอยู่ในกระเป๋ากางเกง วาดเส้นที่คมชัดและหนักแน่น สะท้อนความเจ็บปวดและความโกรธที่อัดแน่นอยู่ภายในในขณะเดียวกัน สารวัตรวากัสก็ไม่หยุดยั้ง เขาสั่งให้ลูกน้องออกตามล่ามาโตอย่างเข้มงวด ตรวจค้นตามจุดต่างๆ ที่ศิลปินข้างถนนมักรวมตัวกันสั้น สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในย่านนั้นมากขึ้นไปอีก เขายังสั่งให้ลบภาพกราฟฟิตี้รูปมือกับพู่กันออก แต่ก่อนที่ภาพจะหายไปทั้งหมดกาเซีย เพื่อนของมาเตโอได้ถ่ายรูปภาพนั้นไว้ และแบ่งปันในกลุ่มเพื่อนศิลปินและนักกิจกรรมในพื้นที่ มันเกินไปแล้วนะ การเซียพูดด้วยน้ำเสียงโกรธแค้น ขณะที่กำลังโพสต์รูปภาพลงในโซเชียลมีเดีย ไอวากัสมันเหยียบย่ำพวกเราชัด ข้อความและการเซียถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว โซเฟีย นักข่าวสาวไฟแรงจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่สนใจประเด็นทางสังคม เห็นโพสต์นี้และรู้สึกสนใจ เธอรู้ดีว่าปัญหาความรุนแรงและอคติของตำรวจในย่านนี้เป็นเรื่องจริง แต่การที่สารวัตรระดับสูงลงมาไล่ล่าศิลปินข้างถนนคนหนึ่ง เพียงเพราะภาพวาดมันดูผิดปกติเกินไป โซเฟียเริ่มสืบสวน เธอเดินทางมายังย่านเก่าแก่ พูดคุยกับชาวบ้านสัมภาษณ์กาเซียและเพื่อนเทน พวกเขาเล่าเรื่องราวของมาเตโตพระสวนของเขา ชีวิตที่ยากลำบาก และการที่เขาเป็นเป้าหมายของตำรวจมาตลอด โซเฟียรับฟังอย่างตั้งใจ สัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวและความไม่พอใจของชาวบ้านที่มีต่อสารวัตรวากัส เธอเริ่มเก็บหลักฐานทั้งรูปถ่ายภาพกราฟฟิตีให้การของผู้ที่เคยถูกสารวัตรวากัสกลั่นแกล้ง และข้อมูลเกี่ยวกับประวัติการทำงานของของวากัส ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ถูกปกปิด เฮอนริเกผู้นำชุมชนและนักกิจกรรมผู้มีประสบการณ์ในย่านนั้น ก็รับรู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาเป็นชายวัยกลางคนที่มีหนวดเคราสีดอกเลวดวงตาชายแววฉลาด และสุขุม เขาได้ยินเรื่องราวของมาเตโอและการกระทำของสารวัตรวากัสจากชาวบ้านหลายคน เอนริกรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กๆน้อย แต่เป็นตัวอย่างของการใช้อำนาจโดยมิชอบที่ต้องถูกเฮปิดโปงเขาเริ่มจัดการประชุมเล็กๆในชุมชน เพื่อหารือถึงวิธีช่วยเหลือมาโต และต่อสู้กับการกดขี่ของตำรวจ เราจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้ เอนริเกพูดด้วยเสียงที่หนักแน่นต่อหน้าผู้คนกลุ่มเล็กๆ ที่มารวมตัวกันในจัตุรัสเล็กๆของย่านนั้น มาเตโอคือลูกหลานของเรา เขาแค่ใช้พรสวรรค์ของเขาบอกเล่าความจริง แต่กลับถูกตามล่าเหมือนอาชญากร เราต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราจะไม่ยอมถูกเหยียบย่ำอีกต่อไป การประชุมครั้งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวชาวบ้านให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาโตและสารวัตรวากัส บางคนอาสาช่วยตามหามาเตโอเพื่อบอกเขาว่ามีคนพร้อมจะช่วยเหลือเขา บางคนเสนอให้จัดกิจกรรมเพื่อระดมเงินทุนเล็กน้อยๆสำหรับค่าใช้จ่ายทางกฎหมาย หากมาเตโอถูกจับได้จริงๆ ในขณะที่ชุมชนกำลังเริ่มรวมตัวกัน มาโต มาโตที่ยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ ก็รู้สึกได้ถึงความหวังริบหรี่ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายนอก รู้เพียงว่าเขายังต้องเอาตัวรอดต่อไป และสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้ คือการวาดภาพในสมุดร่างเพื่อบันทึกเรื่องราวของเขา และส่งเสียงออกไปในแบบของตัวเอง การตามล่ามาโตของสารวัตรวากัสทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกว่าตัวเองถูกท้าทายโดยเด็กหนุ่มข้างถนนคนหนึ่ง ความหยิ่งผยองของเขาไม่อาจยอมรับได้ เขาต้องการจับมาเตโอมาลงโทษอย่างสาสม ไม่ใช่แค่ข้อหาทำลายทรัพย์สิน แต่เป็นข้อหาที่หนักกว่านั้น เพื่อให้มาเตโอไม่สามารถกลับมาสร้างปัญหาให้เขาได้อีก วากัสวางแผนอย่างรอบคอบ เขาใช้ลูกน้องที่ไว้ใจได้สองสามคนจัดฉากให้ดูเหมือนว่า มาโตพยายามขโมยของจากร้านค้าแห่งหนึ่งในย่านนั้น เตรียมหลักฐานปลอม เช่น เช่นกล้องวงจรปิดที่ถูกตัดต่อหรือกระดานที่คัดต่อหรือคำให้การเท็จจากพยานที่ถูกจ้างมา เขาต้องการให้เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นคดีอาชญากรรมธรรมดาที่เกิดจากพวก ในย่านนั้นเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องราวภาพกราฟฟิตีและการตามล่าที่ไร้เหตุผลของเขา วันหนึ่ง ขณะที่มาโตกำลังแอบเข้าไปหาอาหารในร้านเล็กเด่นที่เจ้าของร้านใจดีมักจะแบ่งปันให้เขา ลูกน้องของสารวัตรวากัสก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรง หยุดนะ แกขโมยของ หนึ่งในตำรวจตะโกนมาเตโอตกใจมาก เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เขารู้ว่าการพยายามอธิบายตอนนี้ไม่มีประโยชน์ เขาพยายามวิ่งหนีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ตำรวจเตรียมพร้อมมาดีกว่า พวกเขาสามารถจับกลุ่มตัวมาเตโตได้ในที่สุด มาโตถูกใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็ว โดนจับกดลงกับพื้นอย่างแรง ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่ยืนมองด้วยความตกใจและโกรธแค้น บางคนพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ แต่ถูกตำรวจอีกคนกันไว้สารวัตรวากัส ปรากฏตัวขึ้นมองมาโตที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย เก่งนักนี่เรื่องวิ่งหนีวากัสพูดเสียงเย็น คราวนี้แกคงหนีไม่พ้นแล้วล่ะ มาเตโอถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจ เขาถูกโยนเข้าไปห้องขังเล็กที่สกปรกและมีกลิ่นอับ เขาพยายามขอใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อใครบางคน แต่ถูกปฏิเสธอย่างหยาบคาย ตำรวจในสถานีหลายคนมองมาเตโอด้วยสายตาดูถูก บางคนหัวเราะเยาะเมื่อได้ยินเรื่องราวที่สารวัตรวากัสเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับศิลปินหัวขบคนนี้ในห้องขัง มาเตโอรู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกตั้งข้อหาอะไรบ้าง และจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ในความมืดมิดนั้น เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงสมุดร่างเล็กๆในกระเป๋ากางเกงที่ตำรวจไม่ได้ค้นเจอ มันคือสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเขากับโลกภายนอก และเป็นเครื่องมือเดียวที่เขายังมีอยู่ เขาค่อยหยิบมันออกมาแฉงสลุทัวจากช่องหน้าต่างเล็กๆ วาดภาพความรู้สึกของตัวเอง ในตอนนี้ ความอึดอัดความกลัวและความโกรธที่ปะทุขึ้นมา ภาพวาดในสมุดร่างกลายเป็นบันทึกเหตุการณ์ของเขา เป็นหลักฐานเงียบเทียบ ถึงความยุติธรรมที่เขาต้องเผชิญ เขาไม่รู้ว่าจะมีใครได้เห็นมันหรือไม่ แต่การได้วาดมันออกมาก็เหมือนกับการได้ปลดปล่อยความเจ็บปวดบางส่วนออกไปทำให้เขายังคงมีความหวังเล็กว่าเรื่องราวของเขาจะไม่จบลงแค่นี้ ข่าวการจับกุมมาโต แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ในย่านเก่าแก่กาเซีย และเพื่อนศิลปินรู้สึกตกใจและโกรธแค้นพวกเขารู้อีว่ามาเตโอไม่สามารถขโมยของได้ และนี่ต้องเป็นฝีมือของสารวัตรวากัสอย่างแน่นอน กาเซียรีบไปหาเอนริเกผู้นำชุมชนเพื่อบอกเรื่องที่เกิดขึ้น มาโตถูกจับแล้วครับ คุณเอนรี กาเซียรายงานด้วยน้ำเสียงร้อนรน ตำรวจบอกว่าเขาขโมยของแต่มันไม่จริงหรอกครับ มันต้องเป็นฝีมือของไอวากัสแน่ เอนริเกฟังข่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ผมรู้แล้วกาเซียมีคนมาบอกผมหลายคนแล้ว เขาถอนหายใจยาว วากัสมันไปไกลเกินไปแล้วจริงๆ คราวนี้เราจะปล่อยไว้ไม่ได้ เอนริเกติดต่อโซเฟีย นักข่าวทันที คุณโซเฟียครับ ผมมีเรื่องด่วนจะแจ้งให้ครับ มาโตศิลปินที่เราคุยกันวันก่อน ถูกตำรวจจับแล้วครับ ข้อหาขโมยของ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกจัดฉากขึ้นมา โซเฟียตกใจเมื่อได้ยินข่าว จริงเหรอคะ ฉันกำลังสืบเรื่องสารวัตรวากัสอยู่พอดีเลยค่ะ นี่มันยิ่งตอกย้ำว่าเขามีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจจริง โอซาเฟียตัดสินใจว่านี่คือโอกาสที่จะเปิดโปงความจริงเธอเริ่มทำงานอย่างหนักกว่าเดิม สัมภาษณ์พยานที่เห็นเหตุการณ์จับกุม ซึ่งหลายคนยืนยันว่ามาเตโอไม่ได้ขโมยของ แต่ถูกตำรวจจับกุมอย่างรุนแรง เธอพยายามหาหลักฐานอื่นที่ที่จะหักล้างข้อกล่าวหา เรื่องการขโมยของ และในขณะเดียวกันก็เจาะลึกประวัติของสารวัตรวากัสมากขึ้น เธอพบข้อมูลที่น่าสนใจ เกี่ยวกับข้อร้องเรียนหลายครั้ง เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาที่ถูกปัดตกไปอย่างเงียบ เอนริเกเองก็เริ่มเคลื่อนไหวในชุมชนอย่างจริงจัง เขาจัดกิจกรรมระดมเงินเล็กน้อยๆจากชาวบ้านเพื่อหาทนายความให้ไมโต และเริ่มรณรงค์ให้ผู้คนเขียนคำร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของตำรวจในย่านนี้ เขายังใช้เครือข่ายนักกิจกรรมของเขา เพื่อกระจายข่าวการจับกุมมาเตโอไปยังกลุ่มต่างๆ ทำให้เรื่องราวเริ่มเป็นที่สนใจในวงกว้างมากขึ้น เราต้องทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ เอนริเกบอกกับชาวบ้าน ถ้าเรื่องนี้เงียบไป มาโตอาจจะต้องติดคุกฟรี และไอวากัสก็จะยังคงลอยนวลทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ กาเซียเล่และเพื่อนเชิญฉันกำลังสืบเรื่องสารวัตรวากัสอยู่พอดีเลยค่ะ นี่มันยิ่งตอกย้ำว่าเขามีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจจริงๆ โซเฟียตัดสินใจว่านี่คือโอกาสที่จะเปิดโปงความจริง เธอเริ่มทำงานอย่างหนักกว่าเดิม สัมภาษณ์พยานที่เห็นเหตุการณ์จับกลุ่ม ซึ่งหลายคนยืนยันว่ามาเตโอไม่ได้ขโมยของ แต่ถูกตำรวจจับกลุ่มอย่างรุนแรง เธอพยายามหาหลักฐานอื่นๆที่จะหักล้างข้อกล่าวหาเรื่องการขโมยของ และในขณะเดียวกันก็เจาะลึกประวัติของสารวัตรวากัสมากขึ้นเรื่อย เธอพบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับข้อร้องเรียนหลายครั้ง เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาที่ถูกปัดตกไปอย่างเงียบ เอนริเกเองก็เริ่มเคลื่อนไหวในชุมชนอย่างจริงจัง เขาจัดกิจกรรมระดมเงินเล็กๆน้อยๆ ศิลปินก็มีบทบาทสำคัญ พวกเขาเริ่มวาดภาพกราฟฟิตี้เล็กๆหน่อย ที่บอกเล่าเรื่องราวการจับกุมมาโต และเรียกร้องความยุติธรรม ภาพเหล่านี้ปรากฏขึ้นตามผนังต่างๆในย่านนั้น เป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านเงียบ แต่ทรงพลังพวกเขายังช่วยโซเฟียรวบรวมข้อมูลและพยานที่พร้อมจะให้การในห้องขังมาเตโอ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายนอก เขารู้สึกขอบคุณเพียงเล็กน้อยที่สมุดร่างและดินสอยังอยู่กับเขา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่วาดภาพใบหน้าของผู้คนในย่านของเขา ใบหน้าของเพื่อนเทนที่คอยช่วยเหลือกัน และใบหน้าของสารวัตรวากัส ที่ยังคงหลอกหลอนเขา เขาพยายามวาดภาพความหวังภาพของอิสรภาพและภาพของวัน ที่ความจริงจะถูกเปิดเผย แม้จะไม่แน่ใจว่าวันนั้นจะมาถึงหรือไม่ ในขณะที่มาเตโอออยู่ในห้องขังอย่างโดดเดี่ยว การทำงานของโซเฟียและเอนริเกก็เริ่มออกดอกออกผล เรื่องราวของศิลปินข้างถนนที่ถูกตำรวจระดับสูงตามล่า เพียงเพราะภาพวาดเริ่มเป็นที่สนใจของสื่อหลักบางแห่ง กดดันเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้า ต่อองค์กรตำรวจในมาดริดเวลาผ่านไปหลายวัน มาโตถูกนำตัวออกจากห้องขัง เพื่อเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย เบื่อองต้นเขาถูกพาไปยังอาคารศาลเก่าแก่กลางเมืองมาดริดซึ่งมีความสง่างาม แต่ก็ดูห่างไกลจากโลกที่เขาใช้ชีวิตอยู่ภายในอาคาร เต็มไปด้วยผู้คนในชุดสูทและเครื่องแบบที่ดูแปลกแยกสำหรับเขา การไต่สวนเบื้องต้นเริ่มต้นขึ้น ศาลวัดอดูอาโดวากัสปรากฏตัวในชุดเครื่องแบบเต็มยศ ดูภูมิฐานและน่าเชื่อถือ เขาให้การอย่างมั่นใจ เล่าเรื่องราวที่ถูกปรุงแต่งขึ้นเกี่ยวกับการที่มาโตพยายามขโมยของ และต่อสู้ขัดขืนการจับกุม เขานำเสนอหลักฐานปลอมที่เตรียมไว้ และยืนยันว่าการกระทำของเขาเป็นไปตามระเบียบทุกอย่าง มาเตโอฟังคำให้การของวากัส ด้วยความรู้สึกเย็นชา เขาไม่แปลกใจที่วากัสจะโกหกได้แนบเนียนถึงเพียงนี้ เขาไม่มีทนายความที่ดีพอที่จะหักล้างคำให้การเรื่องเหล่านี้ได้ และดูเหมือนว่าผู้พิพากษาที่รับฟังการไต่สวนก็มีท่าทีเชื่อคำพูดของสารวัตรมากกว่าคำพูดของเด็กหนุ่มข้างถนนอย่างเขา แต่ในขณะที่การไต่สวนกำลังดำเนินไปอย่างไม่เป็นใจสำหรับมาเตโอภายนอกอาคารศาลสถานการณ์ก็กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อย เอนริเกและชุมชนได้ระดมผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกัน พวกเขาถือป้ายที่มีข้อความเรียกร้อง ความยุติธรรมให้มาโต และมีภาพวาดของมาเตโอที่ถูกถ่ายรูปไว้มาแสดง บางคนตะโกนขับไล่สารวัตรวันวากัส และเรียกร้องให้มีการสอบสวนพฤติกรรมของเขา โซเฟียนักข่าวก็ทำงานของเธออย่างเต็มที่ เธอเพิ่งเผยแพร่บทความข่าวออนไลน์ที่เจาะลึกประวัติของสารวัตรวากัส พร้อมหลักฐานบางส่วนที่เธอรวบรวมได้เกี่ยวกับข้อร้องเรียนเก่า และพฤติกรรมที่น่าสงสัยของเขา บทความนี้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดีย สร้างแรงกระเพื่อมในวงกว้าง ผู้คนจำนวนมากที่ไม่เคยรู้จักมาโต หรือย่านเก่าแก่แห่งนี้ ก็เริ่มรับรู้ถึงความยุติธรรมที่เกิดขึ้น และแสดงความไม่พอใจต่อการกระทำของตำรวจในห้อง ห้องพิจารณาการไต่สวนทนายความ ที่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนสำหรับมาเตโอ พยายามซักค้านศาลวัดวากัส แต่ก็ดูเหมือนจะไม่สามารถเจาะกระความน่าเชื่อถือของเขา ได้จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง ทนายความของมาโตได้รับการส่งกระดาษแผ่นหนึ่งมาจากด้านหลังห้อง มันคือข้อความจากโซเฟียที่เพิ่งได้รับข้อมูลสำคัญ จากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัว ซึ่งเป็นตำรวจที่รู้สึกไม่สบายใจกับการกระทำของวากัส ข้อมูลนั้นคือรายละเอียดบางอย่าง เกี่ยวกับหลักฐานปลอมที่วากัสใช้ และและชื่อของพยานคนหนึ่งที่วากัสบัง อับให้ให้การเท็จทนายความของมาเตโอใช้ข้อมูลนี้ในการซักค้านสารวัตรวากัสอีกครั้ง ด้วยคำถามที่เจาะจงมากขึ้นทำให้วากัสเริ่มมีท่าทีประหม่าและให้การวกวนในจังหวะที่วากัสกำลังเสียหลัก ทนายความของมาโตได้ขออนุญาตนำเสนอหลักฐานเพิ่มเติม ท่านผู้พิพากษาครับ ผมขออนุญาตนำเสนอภาพวาดเหล่านี้ครับ มันคือบันทึกความรู้สึกและเหตุการณ์ที่มาโตได้วาดขึ้นขณะถูกควบคุมตัว และผมเชื่อว่ามันบอกเล่าความจริงที่ซ่อนอยู่ได้ดีกว่าคำพูดใดๆ เขาเปิดสมุดลางของมาโต และแสดงภาพวาดต่อหน้าผู้พิพากษา และทุกคนในห้องภาพวาดเหล่านั้น เรียบง่าย แต่ทรงพลังแสดงให้เห็นถึงความโดดเดี่ยว ความกลัวการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม และเหนือสิ่งอื่นใด คือความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ภาพใบหน้าของสารวัตรวากัส ที่ถูกวาดด้วยความโกรธและความเจ็บปวดทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้พิพากษามองภาพวาดเหล่านั้นด้วยความสนใจ ในขณะที่สารวัตรวากัสมีสีหน้าซีดเผือด เขาไม่คาดคิดว่าสมุดร่างนั้นจะหลุดลอดสายตาของลูกน้องเข้าไปได้ และไม่คิดว่าภาพวาดเหล่านั้นจะมีพลังมากเพียงพอที่จะสั่นคลอนเรื่องราวที่เขาสร้างขึ้น ทนายความของมาโตอธิบายความหมายของภาพวาดแต่ละภาพ เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และชี้ให้เห็นถึงความไม่สอดคล้องกัน ในคำให้การของสารวัตรวากัส ประกอบกับข้อมูลใหม่ที่ได้รับจากโซเฟียเกี่ยวกับหลักฐานปลอมทำให้ผู้พิพากษาเริ่มมีข้อสงสัยอย่างจริงจังในขณะเดียวกัน เสียงตะโกนเรียกร้องความยุติธรรมจากผู้คนที่รวมตัวกันภายนอกอาคารศาลก็ดังเข้ามาถึงด้านใน บวกกับกระแสความไม่พอใจบนโซเชียลมีเดียที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากบทความของโซเฟียทำให้เกิดแรงกดดันมหาศาลต่อกระบวนการยุติธรรม ผู้พิพากษาตัดสินให้พักการไต่สวนชั่วคราวเพื่อพิจารณาหลักฐานใหม่และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาเรียกสารวัตรวา ระกัสและทนายความของมาโตเข้าไปในห้องส่วนตัวเพื่อซักถามเพิ่มเติมภายในห้องนั้น สารวัตรวากัสพยายามแก้ตัวและยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง แต่คำพูดของเขาเริ่มฟังดูไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานและคำถามที่เจาะลึก เขามีท่าทีประหม่าอย่างเห็นได้ชัด หลังจากพักการไต่สวนไปนานพอสมควร ผู้พิพากษาก็กลับมานั่ง บัลลังก์สีหน้าของเขาเคร่งขรึม จากหลักฐานใหม่ที่ถูกนำเสนอ และความไม่สอดคล้องกันในคำให้การของผู้เกี่ยวข้อง ผู้พิพากษาประกาศด้วยเสียงที่ดังฟังชัดศาลมีข้อสงสัยอย่างยิ่ง เกี่ยวกับความถูกต้องของข้อกล่าวหาที่ยื่นต่อมาเดโต และพฤติกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้องในการจับกุมและรวบรวมหลักฐาน เขาหันไปทางสารวัตรวากัส สารวัตรวากัส การกระทำของคุณในกรณีนี้เป็นที่น่าสงสัยอย่างยิ่ง และมีข้อบ่งชี้ถึงการใช้อำนาจโดยมิชอบ และการบิดเบือนความจริง ผู้พิพากษาตัดสินใจยกฟ้องคดีข้อหาขโมยของต่อมาโตทันที เนื่องจากหลักฐานที่นำเสนอไม่น่าเชื่อถือเพียงพอ และสั่งให้มีการสอบสวนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับพฤติกรรมของสารวัตรเอดูอาโดวากัส และลูกน้องที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้ เสียงฮือฮาดังขึ้นในห้องพิจารณาการไต่สวน มาโตรู้สึกเหมือนก้อนหินขนาดใหญ่ถูกยกออกจากอก เขาแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินเขาเป็นอิสระแล้ว ภายนอกอาคารศาลเมื่อข่าวการยกฟ้องคดีและคำสั่งสอบสวนสารวัตรวากัส แพร่กระจายออกไปเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีก็ดังขึ้น ผู้คนในชุมชนกอดกันด้วยความดีใจ พวกเขาประสบความสำเร็จการต่อสู้เล็กๆครั้งนี้ มาโตเดินออกมาจากอาคารศาลด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความโล่งใจ ความเหนื่อยล้า และความไม่เชื่อ เขามองเห็นใบหน้าของผู้คนในชุมชนใบหน้าของเอนริเกและโซเฟียที่ยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น